สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้ดิจิตอลแคล้มป์มิเตอร์ครับ รุ่น KEWSNAP สองศูนย์ศูนย์ ครับ ตัวนี้ครับสามารถวัดกระแสไฟฟ้านะครับที่เป็นกระแสสลับนะครับ ได้สูงสุดถึง สี่ร้อย แอมป์นะครับ สามารถวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ ได้ทั้งกระแสตรงแล้วก็กระแสสลับได้ถึง หกร้อย โวลต์นะครับ วัดความต้านทานได้สูงสุดถึง สี่พัน โอห์มนะครับ ตัวก้ามปูเนี่ยนะครับ สามารถวัดตัวนำได้สูงสุดถึง สามสิบ มิลลิเมตรครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ใช้ หนึ่งจุดห้า โวลต์ครับ ขนาด สาม เอ นะครับ จำนวน สอง ก้อนนะครับ ไขฝาหลังใส่ได้เลย วิธีการใช้งานครับ ตัวเครื่องนี้นะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะครับ บิดโรตารี่สวิตช์แล้วไม่ได้ใช้งานนะครับ สิบ นาที ตัวเครื่องเนี่ยจะปิดเองทันทีครับ เรานะครับสามารถยกเลิกการปิดเครื่องเองได้ครับ โดยกดปุ่ม Data Hold นะครับ แล้วก็หมุน Rotary Switch นะครับ จะขึ้นข้อความ P off นะครับ ในที่นี้ตัวเครื่องจะไม่ปิดเองภายใน สิบ นาทีแล้วนะครับ แต่เมื่อเราปิดเครื่องแล้วเปิดมาใหม่ ก็จะเข้าสู่เงื่อนไขนะครับ ปิดเครื่องเอง สิบ นาทีครับ ถ้าเราต้องการไม่ให้มันปิดเองก็แค่ปิดเครื่องแล้วกดปุ่ม Data Hold ครับ แล้วทำการเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนของย่านการวัดกระแสครับ จะมีในส่วนของ สี่ร้อย แอมป์ เอ ซี สี่สิบ แอมป์ นะครับ เอ ซี แรงดันไฟฟ้าครับ หกร้อย โวลต์ เอ ซี แล้วก็ หกร้อย โวลต์ ดี ซี ครับ แล้วก็ย่านถัดไปนะครับ จะเป็นย่านวัดความต้านทานครับ แล้วก็ในส่วนของการวัดแบบต่อเนื่องนะครับ กรณีที่เราวัดค่าแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระแสแรงดันหรือความต้านทาน ถ้าเราคงต้องการคงค่านะครับ ก็กด Data Hold ครับ จะขึ้นสัญลักษณ์ Hold อยู่ ที่มุมซ้ายของจอนะครับ ตัวก้ามปูเปิดใช้งานง่ายๆครับ ในคู่มือแนะนำนะครับว่าวัดตัวนำนะครับ ได้ใหญ่สุดขนาด สามสิบ มิลลิเมตรครับ ในส่วนของการวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ เราก็จะมีโพสมาเพิ่มให้ครับ อยู่สองตัวครับ ก็ทำการดึงโพสออกได้เลยนะครับ จุกปิด แล้วก็เสียบโพสครับนะครับ เวลาใช้นะครับ ไม่ว่าจะวัดย่านใดๆก็แล้วแต่ รูปแบบการวัดใดๆก็แล้วแต่ สังเกตครับ เมื่อเราเผลอกดโฮทิ้งไว้หรือเปล่า บางทีเดี๋ยวเอ๊ะวัดกระแสไฟฟ้าแล้ว หรือวัดแรงดันไฟฟ้า หรือวัดความต้านทานแล้วค่าไม่ขึ้น ไม่มีการตอบสนองนะครับ เห็นไหมครับ การใช้งานนะครับ ดิจิตอลแคล้มป์มิเตอร์ รุ่น KEWSNAP สองศูนย์ศูนย์ นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ